ปีฉลูหรือปีวัวนะคะ ในดวงชะตานักษัตรนี้นะคะ ในช่วงปี 2565 เนี่ย ลักษณะการเงินการงานนะคะ ตามลักษณะดวงชะตาเนี่ย ในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ย อาจจะยังไม่ได้ปรับดีสักเท่าไหร่นะคะ ยังมีเกณฑ์ที่จะต้องจ่ายอยู่หรือมีการต่อเติมซ่อมแซมบ้านอาศัยนะคะ หรือเป็นลักษณะการซ่อมแซมสิ่งที่เราใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ เหมือนทำให้มีเงินเข้ามาเท่าไหร่ เราก็ยังต้องมีเหตุที่จะต้องจ่ายอยู่เสมอ นะคะ แต่เมื่อเริ่มเข้าเดือนพฤษภาคมนะคะ หรือว่ากลางปีเนี่ย ลักษณะการจ่ายเนี่ยก็จะเริ่มที่จะลดลงชะลอตัวลงค่ะ แล้วก็ลักษณะของการเงินการงานเนี่ยก็จะเปิดขึ้นนะคะ ลักษณะของการงานเนี่ยก็จะมีเกณฑ์เกี่ยวกับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ หรือมีเกณฑ์ก้าวหน้า และที่สำคัญเนี่ยดวงชะตาคนอุปถัมภ์คนเมตตาเปิดเลยทีเดียวค่ะ ก็จะมีคนมาสนับสนุนเกี่ยวกับเรื่องของการงาน ให้มีการพัฒนา และไปในแนวทางที่ดีมากขึ้นค่ะ ซึ่งสิ่งที่ต้องกังวลนะคะของคนที่เกิดในปีฉลูนี้นะคะ ก็จะต้องกังวลสักนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องของข้อและกระดูกค่ะ และอาจจะมีอุบัติเหตุเล็กๆนะคะ ที่ จะมีเกณฑ์ฟกช้ำดำเขียว หรืออาจจะต้องเข้าโรงพยาบาลได้เลยทีเดียว แต่ที่สื่อไปเนี่ยก็ไม่ได้เป็นเกณฑ์ชะตาที่หนัก นะคะ และเสริมดวงชะตาค่ะ ด้วยการทำบุญเกี่ยวกับหลังคาและการสร้างพระนะคะ ส่วนนี้ก็จะเสริมเกี่ยวกับทำให้อุปสรรคต่างๆเนี่ยเบาบางลงนะคะ แล้วก็จะมีสิ่งที่เข้ามาค้ำชูนะคะ ให้ดวงชะตาของบุคคลเนี้ยมีการที่จะปรับไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ และแนะนำให้เสริมด้วยการไหว้ขอพรนะคะ ขจัดปัดเป่าอุปสรรคและความราบรื่นสมหวังนะคะ โดยการขอพรจากองค์พระอรหันต์จี้กงนะคะ เพื่อเสริมบารมีตัวเราเนี่ยให้ปรับดีขึ้น และถ้าท่านใดสามารถทานเจได้บ้างในบางเดือนของปีหน้านะคะ ถ้าทานได้ก็จะดี แล้วก็ปรับดวงชะตาให้ดียิ่งขึ้นไปอีกค่ะ